โอเคครับ สวัสดีครับผม MasterPrame ครับผม และวันนี้อยู่ใน Plants vs Zombies Neighborhood Defense เป็น episode ที่ 17 แล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลุยด่าน Pool กันต่อเลยนะครับผมหลังจากที่ตอนที่แล้วเราได้ตัวของ Tangle Kelp ไปนะฮะ Ability คงจะไม่ต้องพูดถึงอะไรมากครับ ก็ skin เปลี่ยนไปนิดหน่อยด้วยนะ เพราะว่าเริ่มจากเลือกกันแล้วกัน เรามาดูตอนนี้เท่าที่ดูตัวที่น่าจะเป็น threat ของเราได้อยู่ก็คือตัวของ Necromancer ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยหวยจะต้องใช้ Grave Buster นะครับ อาจจะนะ ซึ่งผมเอาไปก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่ามันจะว่าอิทลิสเล่นแพ็กลิสกันตอนนี้หรือเปล่านะ โกบูมไปอันนี้ไป Tangle Kelp ไปเอาไปลองหน่อยแล้วกัน แล้วก็ Defense กับ Attack ครับอันนี้ Defense Attack รอบนี้ลองเปลี่ยนตัวดูไหม เปลี่ยนเป็นตัวแบบ ไม่มีเลย ที่จริงได้ squad ไปนะ แต่ว่า Tangle Kelp ก็สำคัญ เอาละงานจะยาวตรงนี้แหละ เราจะเอาตัว เหมือนเดิมครับ Pea Shooter ไปแต่เป็น Pea Shooter เวอร์ชันอัปเกรดนะฮะ ไป ลุยเลย แผนก็ น่าจะวางตัว ไอ้นี่เอาไว้ ก็เหมือนเดิมครับ2 1 2น่าจะกำลังโอเค3 flag ครับรอบนี้ ตึงตึงมือมาดูกันนะฮะ เอาละเริ่มมาก็ไอ้นี่มาเลยวะใช่แล้วเราก็ไม่มีตัวแบบ ต้องไอ้นี่เลยวะ เอานี้มายันเลยมีไม่รอด โอเค Tangle Kelp ก็ไม่มา ตายหายนี่ก็โดนกินอีก สุดยอดครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างมากทีเดียวเชียว กันก่อนนะแป๊บนึง ไปกันไปยันกันไปยันกัน ชิบหายละโอเค bye bye เลย ได้ที่ฐานใหม่นะฮะพอดีว่าพลาดตรงที่ว่าเราไม่ได้เอา นี่ไปนะ เอาพวกตัวที่เนี่ยพวกตัวสกัดอะ ลืมพวกตัวสกัดไปโกบูมผมไม่ใช้แล้วกันนะเพราะโกบูมมันช้าเกินละ ปลอดไป ไงก็ปลอดภัยกว่า ไม่เป็นไรรอบนี้เพราะผมมีสควอตมาให้ใช้นะฮะ เอาไปกิน เรียบร้อย โอเคตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ไปโชคดีที่คนเฮดมันมา spawn lane เดียวกันนะ แหม ขอโชคดีไปตลอดเลยไหมแบบให้จังหวะมันดีๆก่อน จะได้อัปเกรดถูกจังหวะ แล้วก็ ความเจ๋งของ ด่าน Pool นี้เพราะว่าด่าน Pool เนี่ยใน part เนี่ยเพราะว่าผมน่าจะได้ปลดล็อก plant ถึง2ตัวติดเลยนะรอบเนี้ย2ตัวแบบนี่เลย วีดบอลมาละ ได้ไป2ตัวที่ มาหนึ่งโอเคยื้อไปได้ ยื้อไปก่อนนะ และ2ตัวติดซึ่งผมถือว่าในส่วนนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรเพิ่มนะคือผมก็เดาไม่ออกเหมือนกันนะหลังจากที่ ไอตัว อะไรนะ ไอตัว Tanker Kelp ออกมาผมก็ เดา มันยังตามลำดับอยู่ผมอยากรู้มันจะมีตัวใหม่อะไรไหมแบบ ตัวใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอย่างเงี้ย โอ้ยตายละ ไปข้ามไปก่อนเลย โอเครอดปลอดภัยไม่เหมือนเมื่อกี้นะผมไม่เหมือนเมื่อกี้ที่อยู่ดีมันก็กินหมดตัวนะฮะโอเค ตรงนู้นไปเพราะว่าได้เก็บโบนัสไปก่อน กินดอมานะฮะ โบนัสเอาไปวางเดี๋ยวรออ่ะนี่วางเลยแล้วกันนะฝั่งนี้แล้วกัน เดาทางไม่ออกเหมือนกันนะ โอเคโพติ้งมึงอยู่ในน้ำด้วยเหรอ What the fuck bro โอเคเริ่มมีอาการช็อกซินเนมามึงมาได้ไงเนี่ย แบบอยู่ดีแม่งวิ่งลงน้ำแบบไอสัตว์แบบวิ่งตึ๊บตึ๊บไอ้นี่คอมมานเซอร์เอามึงก็เอาด้วยคนเดียวเนี่ย ไอเวนมาด้วยคน ไปฉันไปด้วยคนไปด้วยคนนะลงไป ไอ้แค่วิ่งมากูก็ตกใจวิ่งใส่เลยนะ เนี่ยอยู่ดีไอตัวโพวติ้งวิ่งใส่ก็โอ้โหหนาวหนาวกันนะ รอบนี้อันตรายพอๆกับไอตัวนี้ครับอันตรายพอๆกับตัว newspaper นะฮะ ถ้าวิ่งในน้ำได้ก็หนาวนะฮะ หนาวทั้งคณะนะฮะ อยู่ดีแม่งจับสับจ้วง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 มาเลยนะ อ๋อแล้วก็ตัวไอ้นี่ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยมึงก็มาด้วยคนเลยเนี่ย แม่งมาทุกตัวเลยนะฮะอันตรายทุกตัวเลยเนี่ย เมื่อกี้พูดอะไรวะ ไอตัวเนี่ยครับ Tangle Kelp สามารถ ลัดในรัศมีข้างหน้ามัน1ช่องได้แต่ข้างหลัง1ช่องไม่ได้นะ แปลกดีเว้ย โอเคกันเนอร์สวัสดีครับมึงจะเอา Tangle Kelp กูไปด้วยไหมเนี่ย ไม่เอาไปด้วยโอเค ปลอดภัยอะไรอย่างงี้สบายใจนะแต่มึงมาตรงนั้นก็ไม่สบายใจครับมาตรงนี้เนี่ย โอเคมาดูอ๋อยังไม่มาเพิ่ง wave 2ว่าถ้ามี3 wave แล้วก็หนาวนะฮะโอ้มาให้ลืมเลย เอา wave แล้วอ๋อไปแล้วข้ามจัดการเลย ไม่คิดมากนะโป้งเข้าไป โอเคในคอมมานเซอร์มาอันนี้แหละครับจะหนาวนะฮะเพราะว่า กูไม่มีอะไรมายันเลย มึงสกัดในน้ำได้ไหมแบบมันจะยิงใส่ plant ในน้ำไหมครับผมสงสัยเหมือนกัน เร็วๆนะฮะเร็วๆนะนั่นไงมันเสกแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วจัดเลยไม่คิดมากนะ โอเคไม่น่าใช่ปัญหาเลยครับใน wave นี้ใน ด่านนี้นะ เหมือนอาการพูดค้างๆกันเหมือนกันนะฮะ อยู่ดีพูดแบบตะกุตะกะเล็กน้อยนะฮะไปเอาไปกินอ้าวชิปนั่นไง อ๋อดีไม่มี tombstone ผุดขึ้นมีแค่นี้แล้วไปนะฮะ แค่ว่าแล้วไปเลยเดียวเชียวนะ ถ้าในน้ำแต่ว่าใน Necromancer ก็จะมีเคลียร์ในน้ำก็ส่วนของในน้ำ บนบกก็ส่วนของบนบกนะฮะโอเค เหมือนแบ่งกันแบบชัดเจนนะดูชิงกันชัดเจนเพราะว่า มันจะได้ไม่เอาแบบนี้อยู่ดีผมเอาไอ้ตัว Lily Pad มากันฟรีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกัน ไอเนี่ยวิ่งแล้วหนาวแล้ว ผมมันจ้วงจ้วงจ้วง โคตรไวเลยนะ อยู่ดีก็วิ่งไวไวนะ โอเคเพลงมาหานี้เหมือนจะมีอะไร เหมือนจะมีอะไร ไม่มั้งไม่มีอะไรมั้ง โอ้ย เอาล่อซับทวินกูหายแล้วนะ สปอร์ตไปแดก หนึ่งทีท้วนโป้งเข้าไป กันไว้ก่อน นั่นไงนั่นไงชิปโอ้แล้วไป ผมยุ่งวันนี้นะครับคือโอเคผมเริ่มเห็นเอฟเฟกของตัวพวก beach ball กับตัว ฟุตบอลซอมบี้อ่ะแบบผมเห็นเอฟเฟกในระยะยาวแล้วคือถ้าแม่งมาเยอะจริงๆอ่ะมันก็ทำการเคลียร์ plant ของเราหายไปเลยแบบงงๆนะฮะอารมณ์มันก็กลายเป็นแบบป่วนพอๆกับตัวของ Necromancer กับตัวของ Gardener คือป่วนแน่ๆครับถ้าเกิดอยู่ใน Endless ถ้าเป็นพวก Beach Ball อย่างเงี้ยผมว่าเขาคงเอาเอฟเฟกต์นี้มาใช้นะเรามาดู3-5นะ หาอะไรเปลี่ยนๆนั่นไง กำลังจะบอกว่าหาอะไรฟีเจอร์ใหม่หน่อยมาเลยนะฮะ Ice Head Zombie ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย Ice Head Zombie มึงเอาตัวหัวน้ำแข็งมันด้วยเหรอ ผมก็นึกว่ามีแค่ในภาค2นะมึงเอาของภาค3เอาภาค2มันด้วยนะฮะ คือตัวของ ภาค2เนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่อยู่ในตัว Forbidden ไม่ Forbidden Cave Frost Cave อยู่ในส่วนของ Frost Cave ซึ่งจะมีตัวที่เป็นไอ้มนุษย์หิมะที่มีหัวเป็นน้ำแข็งนะฮะ ก็ คง เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีไอ้ตัวไอ้นี่ขายครับเดี๋ยวเราขอออกสักครู่ครับเราจะไปดู shop กันคือ จะมีตัว ทอชูดขายก็ใช่แต่ว่านี่ไอ้ไฟพี costume นะครับผมว่าแม่งมีนัยยะแน่ๆซื้อเลยไม่ต้องคิดมากครับเอาเข้าไปก่อนผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นให้เราซื้อหรือเปล่านะแต่ว่าก็ลองดูแล้วกัน โอเคแล้วก็ตัวนี่เราเอา Twin ไปแล้วก็ส่วนใหญ่ผมเอา squash ไปแล้วกัน Jungle Kale ก็เก็บไว้เพราะว่า ในกรณีนี้เราคงจะเจอมันในน้ำแน่ๆแน่ๆนะบอกเลยแน่ๆแล้วก็ตัว อะไรเพิ่มดี เอาจริงอยากเอา peanut นะแต่ว่าขอ save ด้วยกันเอาโวนัสไปก่อนแล้วกัน เราไม่สามารถรับประกันชีวิตได้ว่า แสงเราจะพอไหมหรือเปล่าเอ้ยนี่ดีกว่านี่ดีกว่าถ้างั้น เอา peanut ไปดีกว่าลองดู ไม่ work ไงเขาว่ากัน ต่อไปก็ตอนนี้ Attack ก็มีแล้ว Defense ก็มีแล้ว Defense มันผสม Attack ด้วยแล้วก็เราตัว Instant ไปแล้วกันไอ้นี่นี่อย่าลืมตัว Lily Pad สำคัญ Instant สักตัวหนึ่งนั่นก็คือ Squash เราไม่ต้องถามมากนะ Squash ไปหนึ่งแน่นอนนะฮะ สุดท้ายก็เอาอะไรไปดี โกบูมดีไหม ถ้ามัน2 flag อ่ะมันจะไม่คุ้มแต่ถ้า3 flag ขึ้นมันจะเริ่มคุ้มขึ้นนะครับไอตัวโกบูมนะเพราะว่า อย่างน้อยมันก็จะเรียกได้2รอบนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็ทำการ ลุยเลย โอเค พอพูดนึกถึงไอ้นี่พอมี Sunflower ผมก็ติด Sunflower ยาวเลยนะ คือ ไอ้ตัว Sunflower เนี่ย effective มากสำหรับการแบบ Twin ต้องบอกว่า Twin Sunflower effective ประมาณหนึ่งเลยนะ ด้วยเหตุผลหลายๆประการ ว่าราคาก็ถูกขึ้น และแสงก็ได้จำนวนเป็น2เท่าอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจผมพูดไปอย่างพูดชมไอ้ตัวนี้ไปอย่างว่ามันน่าอยู่ใน tier ยิ่งกว่า S อะผมบอกเลยถ้าเกิดมีนะมีจัดแบบ tier ผมก็อาจจะจัด tier แบบไอ้นี่คงจะอยู่ในตัวเต็งที่ได้ S แน่ๆเพราะว่าด้วยความที่คุ้มค่ากว่าตัวของภาคแรกแบบไปหลายหลักเท่าตัวนะ KP นั้นผมว่าโอเคผมเอามาผมได้ถูกต้องแล้วเพราะว่ายังจะถูกกว่าตัว Pea Shooter แบบไฟนะครับ ทีนี้ละผมรอดูกันว่าตัว ไอเซสมาตั้งแต่ตอนนี้แล้ววะ เอา squad ไปลองแล้วกันผมไม่แน่ใจว่า squad เอาอยู่ ช็อตโตมัดเลยมึงปาได้ด้วย ไอ้สกาลาสีอัปเกรดด้วยว่ะ นี่มันนี่ได้ชื่อใหม่อีกแล้วตอนแรกมันจะมีกะลาสีปี2ครับตอนนี้เป็นกะลาสีมีน้ำแข็งนะฮะ มันก็ทำการ freeze ตัวของเอฟเฟกให้ ability มันช้าลง แต่กูก็ทับมึงได้อยู่ดีนะครับ โกบูมก็ทับ เชี่ยเพิ่งเห็น flag เดียวนี่ว่ะ โอ้โหกูเอาโกบูมมาไม่คุ้มเลยนะฮะ ไม่คุ้มอะไรเลยนะฮะ นี่ดูดิโอ้โห เฮ้ยทำไม flag มันจะจบเร็วจังวะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตผูกแค่นี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกูใช้จ่ายไม่ทัน มาหัวร้อนแล้วฮะมายิงเลย โอ้จะทันตอนไหนเนี่ย ดูที่กี่นัดตายนะเดี๋ยวผมจะอัดคลิป record ไว้แล้วกันถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรไม่ทันก็โอ้ beach ball มา เวน เหมือนจะไม่ทันอ่ะไปก่อนแล้วกัน effective ไม่เท่านะฮะ อ๋อ damage กระจายไม่ใช่กระจายอ๋อไอ้นี่โดนนี่หว่าช่างมันเถอะขอโทษทีนะมาลองใช้กับตัวไฟเราดีกว่า เอ้า ก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรเลย ไม่มีความแตกต่างอะไรเลยนะฮะแต่ตอนนี้ตัวสไลด์เรามาแล้วนะกราสีเวอร์ชัน2ก็มานะฮะต่อไปเอาชิปหายนั่นไง อ๋อไอ้นี่มีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นกลายเป็นข้อเสียไปแทนเลยนะฮะ อ๋อโอเคโอเค คือถ้าเกิดโดนน้ำแข็งก็คือไอ้นี่หัวดับนะฮะหัวร้อนดับเลยนะฮะ แม่ตอนนี้ผมอยากจะบ่นมากข้างนอกลมแรงเหมือนฝนจะตกนะฮะผมบอกเลย เอาละมา เยี่ยมยอดมา final wave นะไอ้นี่ก็แดกซะหมดเลยเฮ้ย โอเคเราเริ่มเห็นอิทธิฤทธิ์ของ Beach Ball ครับ คือถึงมันจะนิดเดียวก็จริงแต่มันคิวจังหวะได้แบบสุดยอดมากนะ คืออยากจะบอกว่า Beach Ball คือทำลายจังหวะเกมได้ประมาณนึงแล้วนะถ้าเกิดมึงมากันขนาดเนี้ย แบบจำนวนแบบ ติดหลัก5ขึ้นไปอะหลัก5ตัวขึ้นไปก็เริ่มทำลายจังหวะเกมได้นิดนึงละ โอเคจัดไปเราขอไปกินนะจัดไปยำๆโอ้ให้เรียบร้อย จัดไปอย่าเสีย เอาไปกันครับ เหลือแค่รอครับเคลียร์ละแหมผมก็ตกใจแม่งมี flag เดียวนะฮะ อะไรครับเนี่ย อุ้ยนี่ไงตัวใหม่มาแล้วครับผมตัวอะไรครับเนี่ย ตัว ที่3ใน ดักปูนะครับ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย Narcissus โอ้เป็นตัวบนบกและตัวบนน้ำก็คือ amphibious ปะครึ่งบกครึ่งน้ำเป็น plant ครึ่งบกครึ่งน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกก็ได้ เรียกไงดีวะเรียกครึ่งบกครึ่งน้ำมันจะเป็นสัตว์กันไปเรียกว่าสะเทินน้ำสะเทินบกแล้วกันคือได้ทั้งสองแบบนะแต่ผมไม่แน่ใจการ pronounce ของผมมันจะอ่านถูกไหม Narcissus Narcissus คงจะถูกต้องนะครับเดี๋ยวอาจจะได้ดูข้อมูลเพิ่มนะฮะ นี้เรารู้แค่ว่ามันเป่า bubble เพื่อ stop อะไรสักอย่างได้ ว้าวนั่นไง นั่นไงมึงมาแล้วตัว original นะครับผมตัว original มาแล้วนั่นก็คือตัว Lucky Tube Zombie นั่นเอง ซึ่งผมเกริ่นกันไว้ตั้งแต่ด่านที่แล้วว่ามันควรจะมีแล้วมันก็มาจริงๆครับคือตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยไม่มาเหรอโอ้มาจริงด้วยครับและการมาอย่างนี้แม่งมีประเด็นแน่ๆ คำว่ามีประเด็นผมคือปกติอะเราถ้าเห็นกันตั้งแต่ part ที่แล้วครับว่า ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันก็จะเดินน้ำธรรมดาแต่ถ้ามึงมี Lucky Tube เนี่ยแสดงว่ามึงมีอะไรจ๋าๆเลยอะแบบมันมีอะไรแน่ๆซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะบันเทิงขนาดไหนนะครับ กับการที่ไอ้ตัวนี้ exist ออกมานะฮะ โอเคประเด็นแรกเลยตัวปัญหา2ตัว Necromancer ครับ ตอนแรกอะถ้ามีแค่ตัว Snorkel อะผมก็ใช้ตัว Defense กัน ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับคือมันมี Necromancer ด้วยซึ่ง อาจจะมีโอกาสสุ่มยิงโดนแถวแถวทับหน้าเราซึ่งมีโอกาสทำให้ตัว วอลนัทหายได้แล้วหายนี่คือ Snorkel ก็คือจะเป็นตัวปัญหาทีเพราะเราไม่มีตัวไหนที่เป็น projectile มายิงหัวใส่หัวได้ครับเป็นประเด็นเลยทีนี้ส่วนตัวนักเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่อันตรายก็คือตัว Ice Head อย่างที่เราทราบกันดีแต่ว่าถ้าเราวางแผนได้ดีๆเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไรมากแต่เนี้ยผมจะระวังสุดคืออันที่ผมไม่รู้คือ Ducky Tube ไม่รู้ว่าอิทธิฤทธิ์มันทำอะไรได้กับเรานะ จะแทง save ก็ไม่ได้ เราจะลองเอา Narcissus มาลองใช้ดูแล้วกัน แต่เดี๋ยวผมจะเอาตัวสำรองมาด้วยผมไม่แน่ใจว่ามันจะ work หรือเปล่านะโดยการเอาไอ้ตัวนี้ไปครับตัวถนัดเรานะฮะDefense อาจจะโอเคกว่าก็ได้ เพราะถ้าเราเอาตัว Peanut ไปเนี่ยแล้วโดน Necromancer ทีก็คือไม่คุ้มนะครับ เอาตัววานัทไปยันยังจะดีกว่า ตัวอะไรดีอีก2ตัวนี้ Necromancer ผมไม่ค่อยห่วงแล้วเพราะว่าไอ้ถ้า Necromancer ทำให้ไอ้ตัวนี้ขึ้นจริง ไอ้ตัว Shooter เราก็เคลียร์ปัญหาให้เราได้นะ นี้เอาเราจะเบิกตัวแล้วเพิ่มนี่2ตัวนี้นี่ เราลืม2ตัวนี้เราลืม2ตัวนี้ได้ไงนะฮะตัวสำคัญมากๆครับไปลุยกัน แต่การมี Ducky Tube ผมเดาว่าไอ้รอบนี้มันคงจะมี Final Wave มาละเดานะเดาล้วนๆไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแค่ไหนนะ เล่นมาก็ไม่รู้ข้อมูลนะฮะ ต้องกดเร็วหน่อยเพราะผมไม่แน่ใจว่าด่านทั้งหมดนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะฮะ พอต่อมาเตะมึงขึ้นอย่างนี้เหรอ แล้วถ้าอย่างเงี้ย นี่ยิงได้ไหม shoot bubble ไหมผมอยากรู้มันจะ shoot bubble ยังไงนะ โอเค stun ซอมบี้นั่นเองแสดงว่า damage ต้องไม่แรงมากเอาไว้ยันได้เฉย หรือไม่มี damage เลย ดูกัน ดีแล้วนะ ถ้าห้ามต้องแขนหลุดแล้วยังเว้ย6 7ทำไมนักกีฬามึงอยู่บนดินไว้ผมแปลกใจ ทำไมดูเหมือนตัวนี้มันจะออกฤทธิ์แปลกๆนะเอาไว้แค่ stun เฉยๆไม่ช่วยเรื่องนี้เลย damage นะ damage ไม่ขึ้นเลยนะ ไปเลยทั้งนั้น โป้งให้ ตันได้แป๊บหนึ่ง ดึงเวลาได้หน่อย เฮ้ยทำไมมันค้างนานวะ เฮ้ยค้างนานเว้ย เอาเดแต่ว่าอีทีนี้จะใช้ได้แค่ตัวที่ไม่ใช่ตัวที่เป็น Ducky Tube นะครับ ตัวไหน Ducky Tube ก็คือยันก็คือไอ้นี่เอาไม่อยู่นั่นเอง ถึงว่าทำไม ผมฟีดเลยอะแบบฟีดยาวเลยนะ โกงกว่าตัวนี้ครับโกงกว่าตัว Iceberg Lecture นะฮะที่เป็นตัวฟีด0 0 0แสงนะฮะ ยันได้ดีนะเนี่ยยันแบบดีมากเลยเยี่ยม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 ซื้อเวลาได้เยอะเลย ถ้างั้นผมก็โอเคกับตัวนี้แหละ เอาไว้ดึงเวลาครับเพราะว่า จะได้เคลียร์พวกนี้ง่ายขึ้นหน่อย ได้เคลียร์พวกตัวซอมบี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะปลอดภัยเสมอไปนะฮะ ก็ต้องมาเคลียร์ตัวนี้ก่อน ไป อันนี้ Lucky Tube มาแล้วครับมันจะเร็วกว่าไหม เฮ้ย เดี๋ยว what the อ้าว มีของเล่นด้วยว่ะ เล่นอะไรครับเนี่ย มีวางน้ำซึ่งกูจะทำให้กูวางไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหมวางแพลนไม่ได้ มันก็จะลงน้ำด้วยแล้วลงน้ำเกี่ยวอะไรวะเนี่ย นะลงน้ำแล้วได้อะไรวะ สงสัยลงน้ำแล้วได้อะไรวะ แบบ what the เลย แล้วผมจะเอาน้ำ อ่าฮะ วางอันนี้ได้ด้วย แต่อันนี้ก็อีกทีก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าทำไมเหมือนมันดูแปลกๆ แค่สงสัยนะว่ามันคืออะไรมันคือยังไงกันแน่ครับเอฟเฟกต์นี้นะ เอฟเฟกต์มีน้ำกระตีน้ำขึ้นบอกขึ้นดินได้ด้วยนะคือทำให้เราไม่สามารถวางนี้ได้แล้วก็ต้องวางตัว lily pad มา ก็คือทำให้เราเปลืองช่องเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม ถ้าเรา2ตัวมันก็คงจะตลอดใช่ไหม คงจะตลอดมากแบบไง constant ในการ feed จะมากขึ้นนั่นไงไอ้นี่มาหนึ่งละ ไอตัวที่เราไม่กล้าที่ให้เกิดก็มาสุดนะฮะก็คือการที่มันไอ้นี่ได้ไอ้แค่ฝนเหมือนฝนจะตกแบบนึง แบบ literally ฝนแบบ มันกำลังจะแบบตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามหรือเปล่านะ แต่คงไม่มั้งคงบ้านตรงแถวบ้านผมไม่ตกเลยนะแบบ เนี่ยถึงมึงจะแบบลมแรงพายุกระจุย ถ้าเกิดคิดว่าตกแม่งไม่ตก แบบ เฉียแม่งไม่ตกอ่ะ โอเค Final Wave แล้วนะ ไป มีไหม ไม่มีว่ะ แม่เสียดายคือไอ้ที่ผมบอกไม่มีนี่คือหมายถึงไม่มีตัวนี้นะ ไอ้ตัวแบบฟื้นขึ้นมาจากในบ่อครับซึ่งผมไม่แน่ใจมันจะปรากฏหรือไม่ปรากฏผมก็ยังตอบไม่ได้นะ เอาไปกินก่อน สควอตชื่อสควอตไป อ้าวเชี่ยนั่นไงเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วนะฮะ เออรอดไป ถ้าไอ้เมื่อกี้มันยังจะยิงแสงอีกก็คือด่านะฮะ ยิงไอเนี่ยเพื่อกำจัดเรานะ อ่าฮะตัวใหม่อีกแล้วครับผม ตัวนี้ คุ้นเคยกันดีครับถ้าใครเล่นภาค2จะคุ้นเคยกันมันมากโรโบ บาก้าเหรอผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ใน ภาค Frost Cave อีกเหมือนกันนะครับในภาค2มันอยู่ในภาคอยู่ใน stage อยู่ในธีมของ Frost Cave นะครับ หรือ Forbidden Cave ว่าถูกแล้วอะคือผมจำชื่อไม่แน่ชัดครับแต่ว่า ระหว่างสองนี้นะ Frost Cave กับ Forbidden Cave นั่นแหละสักอันนึงนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในโซนน้ำแข็งนะฮะ หนึ่งเลยคือยิงแบบเฉียง 2ครับมีความสามารถเหมือนกับการลิกโดนครับคือมันลอยได้ครับแต่ลอยได้แต่มันลอยได้แล้วกินที่ไปเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจซึ่ง เดี๋ยวมาตามดูกันตอนต่อไปนะครับผมตอนนี้ขออนุญาตเบรก episode นี้เพียงเท่านี้ก่อนที่มันจะนานเกินไปนะครับผมก่อนที่ผมจะตัดลำบากนะฮะงั้นก็ เจอใหม่ในตอนหน้าครับผมไปปิดคลิปกัน